ใช่ครับ ไม่เพื่อแบบอยาก
คือ
น่ารักมาก
ไปหา
น่ารักมากใช่ค่ะ
พี่ๆแฟนๆทุกคนเลย
ใช่ใช
เดี๋ยวโอ่กาสได้ไปหาแฟนๆข้างบนด้วยนะ
อ่าฮะ
อ่า เดี๋ยวดูกัน
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ขอไม่เกิน 5 นาที
นะ
ได้อุ๊ยอื้อหือคือส่วนตัวผมอะผมแบบนั่งอยู่ข้างบนใช่ไหมแบบดูบาเลรีน่ามาแบบผมได้ซึมซับความเป็น
เออ
บาเลริน่า
ความเป็นแบบอ่าเป็น
ความเป็นเร็ว
ความเร็วความกระชับ
โอเค
อ่า
action เฉียบคม
อ่ะ
ไม่พลาด
เฮ้ยมีคนยิง
อ่า
อ่
อ่
ซ้อมซ้อมซ้อม
า
า
ซ้อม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 
แล้วจอห์นวิกคะคุณพร้อมไหม
คุณพร้อมไหม
ต่อลูกโป่งครับโทมัสต่อเร็วโทมัสต่อเร็วไม่ใช่อันนี้โทมัสต่อลูกโป่งเหลืออีกสองอันโทมัสต่อลูกโป่งเออโทมัสต่อลูกต่อต่อต่อ
แล้วมันหันขวา เออ
เร็วเร็วเร็วไปแล้วลูกเร็ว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 
เออโอเค
เร็วเร็ว โทมัสต่อเร็ว
สุดท้าย สุดท้าย
โทมัสต่อลูกต่อต่อไม่ได้จับต่อจิ๊กซอว์ลูกต่อลูกต่อลูกโป่งลูกต่อลูกโป่ง
พลิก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 หมุนทวนเข็ม
โอเคฟิปขวดลูกเปิดตาได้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 
เปิดตาได้เปิดตาได้
เปิดตาได้โอเค
โอเคพลิกขวด
ฟิปขวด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 
เอามือต้องติดกันอยู่เปล่า
ติดกันอยู่ลูกอ่ะอ่ะหนูจับมือกันเองกันแหละอ่ะอุ้ยโอเค
เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
อันนี้ได้เลย
เอ้ย
กล้องสู้เขาลูกจอห์นวิกมาต่อลูกโป่งไหมคะ
ใช่ดอก
บอกว่า
ไม่ดอเห็นไหม
อ่า
ผมเดาะใช่ไหมครับทุกคนอ่าอุ้ยเสียงส่วนใหญ่นี้เป็นใช่นะครับเนี่ย
ใช่
โอ้
พวกเธอมันไม่ลืมหูลืมตาเลย
อ่ะถือว่าเก่งมากนะคะทำ mission สำเร็จครั
ปรบมือ
บ
มีขอขอถามได้ไหมครับ
นี่เพราะฉะนั้นหมายความว่า
มีใครเคยแบบแพ้ไหมครับ ตอนที่มาที่นี่อะ
ไม่มี ไม่ปกติแล้ว